สวัสดีค่ะ มาติดตามหอมที่เฮาปลูกมื้อนั้นเนาะค่ะ หอมประมาณ 14 วันกะสิได้ส่ำนี้เนาะค่ะ กะสิเกิดส่ำนี้ เบิ่งหน่อหอมเนาะค่ะ ช่วงนี้อากาศมันร้อนเนาะค่ะ หอมเฮาก็เลยบ่ทันได้เกิดดีปานใด เพราะจั่งเกษตรกรหมู่เฮาสิ ถ้าหอมล็อกนี้ได้ประมาณ 10 กว่ามื้อเนาะค่ะ เฮาก็สิเริ่มต่อจากล็อกที่สองเนาะค่ะ เพราะว่าถ้าเวลาขายจั่งซี้ เฮาก็สิได้ต่อเนื่องเนาะค่ะ เพราะว่าเดือนหนึ่งเฮาก็สิขายอยู่สองเทื่อ เพราะว่าหมู่หนึ่งเกิด หมู่หนึ่งเฮาก็มาต่อไว้เป็นเฮ็ดซ้อนๆ กันไว้นะคะ จั่งเกษตรกรเฮาก็เฮ็ดซ้อนๆ กันไว้ เวลาขายเฮาก็สิได้ขายต่อเนื่อง หลังจากที่ล็อกนี้เฮาปลูกเกิดแล้วเนาะค่ะ เฮาก็ต่อล็อกที่สอง ประมาณนี้เนาะค่ะ เฮาก็สิคำนวณว่าการขายของเฮานี่สิได้ต่อเนื่องแบบไหนใด เฮาก็เว้นระยะเนาะค่ะ เว้นระยะว่า ถ้าหอมเฮาได้ประมาณ 14 15 มื้อจั่งซี้ เฮาก็เริ่มปลูกอีกแปลงใหม่เนาะค่ะ เพราะว่ามันก็สิต่อเนื่องในการขายเนาะค่ะพี่น้อง สิบ่ได้เว้นระยะเลยค่ะ หลังจากนี้เฮาก็บ่แม่นว่าสิปลูกเบิดเทื่อเดียวเด้อค่ะพี่น้อง เฮาก็จ่งไว้ จ่งพื้นที่เฮาไว้ถ้าปลูกล็อกต่อไป แต่ละล็อกละล็อกเนาะค่ะ นี่ค่ะ บ่แม่นว่าเนื้อที่เฮามีเท่าใดเฮาก็ลงเบิดเด้อค่ะ เฮาก็ต้องจ่งเว้นระยะไว้ว่าล็อกนี้เฮาสิเอาจักแปลง จั่งล็อกที่เกิดแล้วนี่เนาะค่ะ ก็ประมาณ 12 แปลงเนาะค่ะ ถ้าเฮาตีแปลงละ 100 กิโลก็ได้ตัน 2 ประมาณ 1,200 กิโลเนาะค่ะ นี่จ้ะ เบิ่งหน่อผักค่ะ เป็นตามันค่ะพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นก็กำลังสิลงอีกล็อกใหม่เนาะค่ะ กะเบิ่งวิถีชีวิตแบบบ้านๆ ของเฮาเนาะค่ะ บรรยากาศนำทุ่งนำท่านำเนาะจ้ะพี่น้อง ค่ะ สำหรับคลิปนี้กะหวัดดีค่ะ